ฟังนะ ภารกิจของเราคือเข้าไปแทรกซึมในตึก เดี๋ยวฉันจะลงไปกลางตึก แล้วคุณไปด่านฟ้าของตึก เพื่อความปลอดภัยโอเคไหม
ฮะอะไรนะ
เอานี่ไป
อะไรอ่ะ
คุณเป็นสายลับเบอร์หนึ่งได้ไงเนี่ย
เออ
มันคือที่จับสัญญาณตึก คุณได้ลงถูก เข้าใจไหมคะ คุณดีมสายลับเบอร์หนึ่ง
หายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยเอาวะไม่ไม่ให้คุณดีมเสียหน้ายังไงเป็นกัน <laughs> เมื่อกี้ผมแกล้งถามไปงั้นแหละของแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นหรอก
โอเค ก็คุณเป็นสายลับเบอร์หนึ่งนี่นะ ไม่ต้องครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พร้อมนะ ฉันลงก่อนนะ
ครับ อ้าวแล้วแล้วตึกไหนแล้วเนี่ยอ่ะชิบหายแล้วกูแล้วที่จับสัญญาณล่ะเอ้ยเอากูเพิ่งแอคเมื่อกี้ว่าไม่เอาดีกว่าชิบหายแล้ว คือโอ้โอ้โอ้ขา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 โอ้โอ้ยยังใช้ไม่เป็นยังจะโชว์เท่อีก ฮัลโหลฮัลโหลผมมาถึงข้างบนแล้วนะ
เป็นไงบ้าง
เหมือนว่าข้างบนจะมีการวิจัยคนด้วยล่ะ
ฮะ อะไรนะ
เฮ้ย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 เกิดอะไรขึ้นกับลุงอะ
เออเออเขาเขาเอาเลือดผมไปอ่ะ
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยนะโอเคนะ อันนั้นแน่หยุดอย่าขยับพวกแกนี่มันเลวจริงๆเลยนะเอามันการ์ดมาทำให้โลกชิบหายไม่พอเนี่ยมึงจะเอาเลือดจากคนมาวิจัยอีก
ฮะ
ไม่ต้องโมโหไม่ต้องมาหาแกทำรุนไปได้ไงวะ
คุณดีม
อะไร
หันมานี่
อะไรวะให้กูหันไป ชิบหายแล้ว ลงผิดตึกเลยเนี่ย
คุณไปทำอะไรโรงพยาบาล
โดนด่าอีกแล้วแน่ๆเลยอ๋อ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 ก็แค่มาเช็คอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
รีบมาตึกนี้ด่วน
ครับ
ไม่ต้องครับ
เออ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 นี่เป็นแค่การทดสอบตอนมีอุบัติเหตุอะ <laughs> พวกคุณผ่านครับพวกคุณผ่าน <laughs> อย่างนี้แสดงว่ามันกำลังทำให้โลก
คุณดีม
ว่าอย่าง
กลับ
เฮ้ย เป็นโอกาสแล้วนะเข้าไปจับมันเลยสิ
บอกให้กลับก็กลับไง หุบปาก
ยังไม่ทันพูดอะไร
ฉันถามคุณแตมมาละ เขาจะให้เราแอบเข้าไปที่คฤหาสน์นั้นอีกครั้ง จำได้ไหม
อ่าจำได้ที่เราจะเข้าไปเอาเมมการ์ดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ฮะ
เอาเปล่าเปล่าเปล่าเมื่อกี้กูเก็บกด
เอ่อ แผนเราก็คือแอบเข้าไปในคฤหาสน์นั้นอีกรอบ รอบนี้คุณแตมบอกมาว่ามีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภารกิจจะสำเร็จ เพราะคืนพรุ่งนี้ที่เราจะไปมีปาร์ตี้พอดี เริ่มปาร์ตี้ตอนหนึ่งทุ่ม แต่เราจะไปตอนห้าโมงก่อน ไปแอบดูคนเข้าที่ไหนสักแห่ง ส่วนแผนจะบอกตอนที่เราไปแอบดูคนเข้านั่นแหละ
โอเควากาตะเข้าใจละ
งั้นคืนนี้ฝันดีนะคะคุณดีม
ครับแต่แผนว่าไงนะเมื่อกี้
ปืนพกมาพร้อมหรือยังคะคุณดีม
เอาของพร้อมเลยเหรอครับ
ขึ้นมา
เย้ยไม่ฟังกูเลย
คุณดีม
ครับครับฮะเออว่าว่าว่า
คุณคิดว่าวันนี้เราจะทำภารกิจสำเร็จไหมอะ
คุณทั้งคนเนี่ยยังไงก็สำเร็จอยู่แล้ว <laughs> เออผมทำอะไรไม่พอใจหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าค่ะ
มีอะไรก็บอกผมได้นะ
ก็แค่ อืม ไม่รู้สิ บอกไม่ถูกอะ อืม โอเคก็ ฉันรู้นะว่ามันไม่ควร เพราะคุณเป็นสายลับเบอร์หนึ่ง แล้วก็ยังเป็นพี่ชายของคุณแตมที่คอยสอนงานฉันตลอดด้วย
พูดมาเลยครับถ้าไม่บอกผมจะ
ฉันชอบคุณค่ะ คุณดีม อืม ฉันรู้นะว่ามันไม่ควร แต่ความรู้สึกมันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะ เออ ฉันขอโทษค่ะ คุณดีม ที่ผ่านมาที่ได้ทำภารกิจด้วยกัน มันก็มีความสุขดี ถึงคุณจะเออๆไปหน่อย แต่มันก็น่ารักดีอะ เออ ฉันแค่อยากบอกความรู้สึกที่ฉันเก็บไว้อะ ไม่ต้องรับรักฉันก็ได้นะ เพราะฉันรู้ดี
เปล่านะไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ
คือเออ
ไม่เป็นไรค่ะคุณดีม ฉันก็แค่อยากบอกเฉยๆอะ
ไม่ไม่คือผมก็อยากบอกตั้งนานแล้วผมก็ไม่ได้บอกสักทีจะบอกอ่ะมีอะไรมาขัดตลอดเลย
คุณก็ชอบฉันตั้งนานแล้วเหรอ
เออผมไม่ใช่คุณดีม
ฮะ อะไรนะ
คือผมอ่ะเป็นคนขับรถให้คุณดีมเท่านั้นแหละแล้วตอนนั้นคุณดีมโดนแก๊งนั้นเล่นงานอยู่ผมเกือบตายถ้าไม่ได้คุณดีมช่วยไว้แล้วก็จนตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าคุณดีมอ่ะอยู่ที่โรงพยาบาลประโยคสุดท้ายที่คุณดีมบอกผมก็คือ
ทำงานแทนฉันที
อะไรนะ
ใช่ แล้วใช้ชื่อฉันด้วยนะ <coughs> ต่อจากนี้ <coughs> นายจะชื่อดีม
อะไรซะ
คนอื่นยังไม่เคยเห็นหน้าฉัน <coughs> นายจะได้งานแรก
เออครับเดี๋ยวคุณหยุดก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับคุณแล้ว ฉันจะถอนตัวจากภารกิจนี้ ไว้เจอกันนะคะ
คุณเดี๋ยวคุณโอ้ยคุณเอ้าคุณก่อนคุณคุณถ้าไม่หยุดนะผมจะบอกคุณแตมนะ
เอาสิ เอาเลย ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
โอเคโอเคผมผมขอโทษเออผมขอโทษ
ขอโทษ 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 ขอโทษอยู่นั่นน่ะ
เออผมขอละเพราะว่าเห็นแก่คุณดีมนะถึงเวลาแล้วนะไปกันเถอะ
ฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการ เธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจ เธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอ